ขอบารมีกับ นะฆราวาสก่อน ฆราวาสก่อนก็คือพ่อป่องน่วมมานา นะพ่อป่องน่วมมานาวันนั้นพอดีว่าเป็นงานไหว้ครูของบ้านมีดี วัตถุมงคลรุ่นนี้ได้มีโอกาสขึ้นไปอยู่บนบ้านมีดีหนึ่งวัน อาจารย์ป่องเสกให้ เนี่ยรุ่นเนี้ย ก่อน ก่อนที่จะมาเป็น นะก่อนที่จะมาเป็นเกจิอาจารย์ปลุกเสก ทำไม อาจารย์แขกเน้นอย่างนี้นะทำไมทำไมจะต้องฆราวาสเสกด้วย ท่านอย่าลืมนะเดี๋ยวผมให้ดูนะพระขุนแผนรุ่นเนี้ย นะพระขุนแผนรุ่นนี้นะเป็นพระพุทธรูปนะในซุ้มเรือนแก้ว นะท่านเห็นไหม นะซึ่งโบราณเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธชินราชในซุ้มเรือนแก้วท่านเห็นซุ้มไหม นะแล้วก็ฐานมีบัว นะฐานบัวนะครับส่วนด้านข้าง